สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาสอนยกร่องนะฮะตั้งผานยกร่องแบบง่ายๆนะฮะ กล้องนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ โทรศัพท์มันเสียแล้วฝุ่นเข้า นี่ครับ ตั้งยังไงให้ยกง่ายนะครับ แต่ทางนี้นี่จะกินดีนะครับกินใหญ่ด้วย ตั้งเฉียงๆครับเพื่อให้โกยดินขึ้นเยอะทางนู้นก็ไม่ก็ต้องโกยดินเยอะเท่าไหร่ครับ ให้ร่องมันได้ตรงนะครับ ฝาทางนี้ก็อยู่แค่นี้ครับนี่ กินตรงๆฝั่งยาวนะตรงนี้จะเบี้ยวมาแล้วทางนี้ ตั้งนี้รับรองว่าวิ่งตรงแน่นอนครับ และจะมีตัวโกยดินนะครับให้ดินมันสวยนะครับเจอยายก็จะโกยดิน ปกติดินขึ้นมาก็จะเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่มีอะไรปัดนะเนี่ย มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆครับ แล้วถ้าเราปัดแล้ว มันจะเป็นเรียบๆไปเลย ร่องก็จะเนียน ข้างบนมันจะเนียนครับดู เนี่ยครับทำที่โกยได้ บางคนถ้าเชื่อมติดบอกว่าทำยังไงนะ ถ้าไม่ให้กวาดเลยก็ใครไม่เอากวาดก็ นี่ครับขันแขนกลางนะขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้น อันนี้ก็ไม่จะกวาดดินนะ แต่ถ้าให้กดร่องเยอะๆให้ข้อร่องเตี้ยก็หมุนแขนกลางออกครับ ให้มันเตี้ย ให้มันกดไอ้ ไอ้ที่ปัดดินลงก็จะเชื่อมติดเลยนะเนี่ย กล้องอาจจะไม่ชัดนะ อืม ใกล้อยู่บ้าน <laughs> จะตั้งยังไงให้รถเบาที่สุดนะ ยกล่องง่ายที่สุดอะสำหรับเราก็พอแล้วอะ เดี๋ยว ยกล่องกันต่อนะฮะ